Det är ju olika här för de hantverkare, förmän. De här bostäderna här, arbetarbostäder här för familjen. Det är något jobb precis vi kan läsa med filmen.
มาเที่ยวค่ะบ้านค่ะวันนี้ที่แวคเคอร์แวคเคอร์อะไรไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเขานะฮานแวคถักมือนะ
Det är old nej.
อ๋อกลับมาแอนเดต้นไม้
Det är där inne så kan man ju läsa det på husen. Det gör det här.
เยอะดู
Det går och läsa på husen vad det är.
อ่าดอกเดซี่เฮ้ยบอนส้มหรือบอนส้ม
Ja.
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าประมาณว่าบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่ร่ำรวยเมื่อก่อนนะ มีฐานะ อืม ผูกโยงกับกษัตริย์อะไรประมาณนั้น Vad är detta det? Privat eller?
No, lite förman som som take care every people jobbar, live here.
อ่าฮะ manager manager live here นะ
Yeah.
ผู้จัดการเมื่อก่อนผู้จัดการบ้านผู้จัดการนะคะ อันนี้คนทำงานใช่ไหมเนาะนี่เป็นข้างในเนาะเราจะไปดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเพื่อนๆขาเนาะไปอยู่ที่เวกเคอร์เนาะเวกเคอร์ก็ประมาณสักเกือบหนึ่งชั่วโมงนะห่างจากบ้านนั่นลูกสาวของคุณสากับแฟนของเขาเนาะอืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับเก่าแก่นู่นนี่นั่นเพื่อนๆขาสวีเดนเนาะอืมอืมกังหันยักษ์เหรอใช่ไหมไม่ใช่กังหันเขาเรียกอะไรมันที่เอาน้ำปึ๊บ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 อ่ะ
Björnarbostaden var det här.
อืมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนกนกบรรยากาศดีวันนี้เพื่อนๆขา
Det kostar pengar.
อืม
Vi betalar.
ที่จริงจะมากันเมื่อวัน
Pengar man vill.
เสาร์ไม่ใช่ วันไหน ไม่ใช่สิวันพุธวันนี้วันอะไรวันพุธอ๋อจะมาวันเสาร์นะแต่ว่าคือฝนตกก็เลยเปลี่ยนแผนเนาะนี่เดี๋ยวมาชมเป็นช็อตเป็นช็อตนะคะ